หมอปาวค่ะ วันนี้หมอปาวอยากจะพามาดูว่าวันหนึ่งในการมาทำงานที่ Sinota Clinic หมอมีกิจกรรมต้องทำอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกที่หมอมาถึงอะค่ะ ก็มาซื้อกาแฟก่อนอเมริกาโน่เย็นไม่หวานนะคะ ลดการกินน้ำตาลค่ะ น้ำตาลเนี่ยจะไปทำร้ายเซลล์ผิวของเราเซลล์ผิวเสื่อมและแก่ไวค่ะ โดยปกติก็จะกินทุกวัน แต่ว่าไม่ได้แบบตื่นมาปุ๊บกินทันที กินตอนช่วงที่ฮอร์โมนคอร์ติซอลที่เป็นฮอร์โมนในการตื่นตัวเริ่มตกลงแล้ว เพิ่มความกระปรี้กระเปร่าในช่วงเวลาประมาณ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงค่ะ มารถไฟฟ้านะคะ ลงสถานีเอกมัยเลย
ติดรถไฟฟ้าเลยเนาะห้าง
ใช่ใช่ดีมากเลยค่ะ สะดวกมากไปช้อปปิ้งแม็กแวลูกัน Sinota Clinic ของเราจะอยู่ห้างเกตเวย์เอกมัยชั้น ห้า นะคะ นัดกับน้องๆไว้ถ่ายคอนเทนต์กับทีม marketing ค่ะ รับรองว่าฟังคอนเทนต์ของหมอแล้วได้สาระดีๆ มีประโยชน์แน่นอนค่ะ ต่อไปก็เตรียมรักษาคนไข้แล้วค่ะ มีเคสฉีด Sculptra ของคุณพลอยค่ะ พี แอล แอล เอ ที่ฉีดอะค่ะ อาจจะเห็นว่าทุกคลินิกมีเหมือนกัน แต่ว่าเทคนิคการจัดวางยาบนใบหน้าของคนไข้แต่ละท่านนะทาง Sinota Clinic จะมีเอกลักษณ์เฉพาะบุคคลก่อนทำหมอก็จะมีการออกแบบใบหน้าก่อน
ตอนนี้ยังไม่มีความกังวลเลยนะคะ เพราะว่าอย่างตอนแรกคิดว่าจะเจ็บ
สวยอย่างสบายใจ
สวยสบายใจค่ะหมดความกังวล
ก็จะลงมากินข้าวกลางวันนะคะ อาหารกลางวันของหมอวันนี้ก็เลือกเป็นเมนูหมูตงคัตสึทอดนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วนะคะ พอจบวันนี้ค่ะ บันทึกการรักษาคนไข้ของเรา วันนี้แต่ละเคสอะทำอะไรไปบ้างนะหมอดูที่จด โอ้โห วันนี้หมอมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้โห เจ็ดเคสเลยนะคะ ทำความสวยความงามรักษาหน้าให้กับคุณพลอยจินดาโชติด้วยโหดีใจสุดๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ คุณพลอยสามารถทำ พี แอล แอล เอ โดยที่ไม่ต้องแปะยาชาด้วยนะคะ เธอเก่งที่สุดเลยค่ะเลยต้องตบมือให้ สนุกทุกครั้งที่ได้เจอคนไข้อะค่ะ